ดอกบัวดอกหนึ่งบานมาแล้วหลายปีดอกบัวดอกนี้มีชื่อว่า บัวพานได้รับแรงใจ จากแฟนจนปัจจุบัน สาวเดชอุดมคนนั้นที่ชื่อบัวพานทั้งสองแฟน พี่น้องเมืองเลยขอเสียงนะจ้า ขอเพลงสาวสวยเมืองเลยค่ะ สิบนิ้วประนมกราบไปก่อนหนูวัชราพรมาแล้วแฟนจ้าพอถึงสามทุ่มพอถึงสามทุ่มทำตามสัญญากินข้าวกินปลาแต่งตัวขึ้นบนเวทีมาแล้วนะวัชราพรค่ะคุณพ่อเจ้าค่ะ
เดี๋ยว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 เออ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 
คุณแม่เจ้าค่ะ โอ๊ย มาเบรกคักเบรกแน่เถอะ
มาอย่าง มาแล้วหนามาแล้วหนาผู้ใดมาแล้วหนาเลย
เอามาแล้วนะ
ผู้ใดเนี่ย
แม่บัว
แม่บัวละเต้ยออกมาก่อนไผ
วัชราพรสมสุข
นั่นหมอลำตัวพี่ตัวน้องมึงเลยโอ้ยเนาะ
ตัวยุใส่เบาพระท่านได้จูบ
ไปอย่าง
เลี้ยนสองคู่ค่ะ
โอ้ก็ได้มาลำใส่กัน
จ้า
โอ้ยหางเคียงเดี๋ยวมาจะใส่เนี่ย
หางเคียงได้มาแต่บ้านน้าออกค่ะ
โอ้ยหางเคียงมาหน้าออกเป็นนั่นนี่ตี
เป็นนักซี่ล่ะค่ะ
โอ้ แม่มึงรักเต้าหยองไปแล้วบัดเนี่ยเอาเอ้ยเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปยังอ่ะ
แนวบอบอกว่าแต่งจะไปสารแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอย่างคือว่ายืนดีๆหางเคียงบ้านหน้าอ่อนเนี่ย
เอาหางเคียงกับบ่มีดนตรีเต้นบ่ได้อยูใส่ยูท่านั้นเลย
โอ้จบแบบนี้เลย
จ้า
โอ้ยมาเต้นดีเดี๋ยวขอยอยากเบื้องอีกสนะเอาเต้ยอีกแล้ว
อยากเบิ่งอีก
เออ
สิบนิ้วประนมและก้มกราบไว้ก่อนหนูวัชราพรมาแล้วแฟนจ้าพอถึงสามทุ่มพอถึงสามทุ่มทำตามสัญญากินข้าว
เดี๋ยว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  เดี๋ยว
เบรกอีกแล้ว
หมอแค้นในมาตรใส่ของใส่หมอแค้น
โอ้ย หมอแค่
เออ
ปาด
ฮะ
ทาหางเคียงไหม
เอาอียังอ่ะ
ข้างหน้าลบด้วยค่ะ
อียังอ่ะ
เดี๋ยวนี้เล่งปากกระบอกไปทางนั้นแล้ว
โอ้ย นี่แม่หางแค้นโอ้นี่หมอแค้นนี่แม่
ลูกสาว
ใครล่ะ
เอาอีลอยกันดิ
เอาคือว่าได้ผัวฝรั่งไปเมียงนอก
ผัวป๋าก็เลยขึ้นมาอยู่กับแม่
โอ้ยถามข่าวมันจากบาทเนี่ยบัวลอยมันก็ได้กลับมาขึ้นมาบ้านเฮา
พี่ให้ครับโทษ
บอกก็บอกว่าถ่องอยู่มึงเป่าแค้นได้ยุติลา
ก็ยังติดตามว่าไรเนาะ
เป่าให้แม่มึงล่ำใส่จากบาทเอาเอา
เฮ้ยเฮ้ยลูกดีดี
เอาไปยังเลยอ่ะ โอ้โห ที่นี่เล่นทายากครับแถวว่า เป่าแค้นให้แม่มึงล่ำใส่กันอ่ะ
เอาเร็วๆแม่จะล้ำ
โอ้ เอาฟังล่ำจากหน่อยพี่น้องจะคอยเตยต่อ
โอ้ละนอ อ๋อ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 
โอ้ สวดสวดมารับสิ่งนะพี่น้อง
ละเพิ่นว่าป้าเอ้ยป้าป้าโอ้ยได้นอ
เอิ้นหาให้ยัง
ละป้าเอ้ยป้าป้าโอ้ยได้นอ ละเพิ่นว่าป้าห้องเสียวขั้นผู้ใดหีเขี้ยวผู้นั้นได้สี่ก้อนหมู
โอ้ย
เอาขอเสียก้อนหีเขี้ยวหน่อย
โอ้ย เอาสี่ซะ
เอาจังไหน
มันนั่นได้ฟ้อนหรือต้นหางเคียงเต้ยอีกซะ
เต้ยรถเตีย
เออเต้ยล้น
สิบนิ้วประนมและก้มกราบไว้ก่อนหนูวัชราพรมาแล้วแปดจ้าพอถึงสามทุ่มพอถึงสามทุ่มมาทำตามสัญญาเก็บข้าวเก็บของเตรียมกันบนเวที
เด้าเลยเด้าเลยเด้าเลย เด้า บัวบัว บัวบัวบัว
มาแล้วนะวัชราพร
บัวดูลูกด้วยบัวดูลูกด้วย
ตำรวจตำรวจ ป้าด อุ้ยตายตาย
บัว
โอ้แม่นารีหุดาโกนซือบึง
โอ้ย บัวบัว
ป้า
บัว ทำไมปล่อยให้ลูกควันดำขนาดนี้
ว้าว
เบิ่งไปเบิ่งหน้าบ่แม่นเก่ามากหรอบ่
โอ้ย จะเป็นมากเลขมากหวยคักเนาะ
เอา
เก้ายุใส่เบิ้งดีๆศูนย์เนี่ยศูนย์ศูนย์
ใส่โอ มีอยากโตศูนย์น่ะ
บ้านไอ้เนี้ย
นี่ยังอ่ะ
ศูนย์เฮี้ยงกันเบิ้งไปมาบ่คือศูนย์ให้
เอา ศูนย์จังไหนคือศูนย์จนว่ามีขน
แปดแปด
โอแปดเต
แต่ว่าบ่ไหวแล้วล่ะ
ไปยังอ่ะ
แปดส้มสม แปดบูดล่ะ
เก้าแปดศูนย์แต่
บ้าน
โอ้
หูว่าด่างไล่ปานนี้คือมาสื่อวิ่งไป
โอ้ย มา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 เอามันเข้าไปฟุกดีเฮ็ดมันคักมันเนี่ยโอ
บ่ได้ประโยชน์ปะนะยังไป้เก็บเข้าไป
ย เด้าจนว่ามันสลบสลายเหมือนซากมันมาตามยังนอก เอาเมียนเมียนเออโอ้ โอ้ยอีโจกับเฮ็ดมันคักมันแน่กระดอกกระเดียเนาะ
ไปไปแม่จะลองพูดอย่างเรา สิบ
แม่มึง มึง กูว่าแม่รถความปะเนี่ยแม่มึง
ไปเป็นอย่าง
เขาย้อนอีลอย
ย้อนอีลอย
เออ
ผู้ใดย้อน ลอย
โอ้
เร็วเร็วเร็วไปเบิ่งเอามัน
โอ้ยเนาะสุดกับว่าเบิ่งเอากันดีๆ แม่มึงจนว่าโตคนโตแข็งเบิดไปเนี่ยเอายกยกแม่มึง
เฮ้ย
ยกดีๆยกดีๆ โอ้ยจนว่าโตแข็งโอ้ย
มาประพานแห้งแขก
เอาอีกแล้วแต่อีกแล้วเสียเวลา
สิบนิ้วประนมและก้มกราบไปก่อนหนูวัชราพร
เออ เนี่ย
มาแล้ว พอถึงสามทุ่ม
เจ้าเลย
พอถึงสามทุ่มทำตามสัญญา
เอา เนี่ยเอา
กินน้ำพิษอะไร
เอามึงพี่เจ้าไม่เอาเอาเอา
บนเวที เจ้าเลยนะ
เนี่ยเอา
วัชราพร แม่
เอาเลย
ตอนนี้จ้า แม่สีแดง
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
เร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอีไร เดี๋ยว เดี๋ยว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 
มึงเป็นรอย
เป็นรอยเด้อ มึงเป็นรอยมึงเป็นรอย
ป้า
เป็นรอยแต่ในบทขายยับสี่ฉันปกติ
แม่มึงไปไปเข้าไปเลยเอามันเข้าไป
มาหมักแค่แต่ว่า จะหูว่าทายอย่างว่าหันนี่
แม่ ได้ยังอ่ะ
นารีโตนคือ
แม่มึงตายบ่อีหางแข็งมักเด้าหลายอ่ะเอาสิซะไม่ต้องเด้าดอก
โคตรโพ่คักซัก
มันโหดไล่ท้ารุ่นโพดแม่
เป็นหยัง
หมอลำสิ่งกูก็หมอสอย
คู่กับหมอสอยก้อนสิไปหนามาหลังกับพี่น้องซิปนิวของสาวหมอลำสิ่งสาวสวยจากสารคาม
เออ
แนะนำแนะนำตัวกับพี่กับน้องสกอนค่ะสาวบัวโป่งโสผิดค่ะ
เดี๋ยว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  มึงผิดกับไผ่หน่อยเนี่ย
ผิดกับหัวหน้าค่ะ
เอา ห้านี่ก็ได้เนาะ
หลายเดือนแล้วดิ
<laughs> ซอยพี่น้องฟังเอาพี่น้องมังเลยมักซอย
พี่น้องเพิ่นว่าจังสี่เด้เพิ่นว่าฟังลองฟังล่ำคือจังกินปนกินแก้วบ่มีผักตั้งแต่คนขาหักสีกันก็ยังเดาว่าค่ะ
ปลา โอ้ยขันว่ามีสอยอ่ะติ
ต้องสอยค่ะ
เอาสอยสนะ
สอยสอยพี่น้องฟังสอยเพิ่นว่าหนังสติ๊กดีดหยังกะดีหนังสติ๊กดีดหยังกะดีดีดหีดังตับเพิ่นว่า
เออ โอ้ย มึงดีดยังตั้มเธอเนี่ย
เอาเด็กน้อยยิง
ไฟรุ่นแห่งหลายเยาวชนแห่งหลายพี่น้องเด็กน้อยกับมาหลายซอยแบบสั่งสรรค์สังคมบ่ได้ติ
สั่งสรรค์
เออ
สอยสอยพี่น้องฟัง
เดี๋ยวมึงสอยไทยเห็นอย่างพี่น้องยังเลยเนี่ย
มาสอยไทยจังไหน
เป็นยังไง
ซุ่มมาเรียนราชภัฏเมืองเลยนี่เบ้าไทยเหมือน
เอา ซุปเปอร์ราชภัฏเบาไทยเบิดตี
มาแต่อุดรกับเบ้าไทย
โอ้วัดราชภัฏ
มาแต่สารคามกับเบ้าไทย
ขอเสียงเด็กราชภัฏเลยหน่อยเร็วปาดยึดหนายึดขอบยึดทางแม่นเหมือน
อันผู้ใดหูว่าอายุหลายเราก็ต้องยกด้วยค่ะ
เดี๋ยวสำรวจจะบาทให้เอง
ฮะ
หน้าตาดีไม่มีแฟนขอเสียงหน่อย ลาดพัด
ยังโสดยังซิงบริสุทธิ์ขอเสียงหน่อย
สายสร้างสรรค์สังคมสเกิน
สอยสร้างสรรค์สะกอนค่ะพี่น้อง
เออสอยให้นักศึกษาฟังเนี่ย
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ตั้งใจฟังดีๆครับ
ปลาอีฮือซี่กับปลาหมึก
โอ้ย
ใครหนีปึกได้ซี่คุยเดียว ผู้ใดหนีเขียวได้สี่เบิร์ดเมืองเลย
โอ้
ขอเสียงกะลีหน่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาชีพนี่เขาเศร้าเฮ็ดเบิดแล้ว
เออเศร้าสตี้
ไปยัง
กับว่าเห็นตอนช่วงนี้เพิ่นมีเงิน
เอาเฮ็ดย่ำไหนอาชีพเนี่ย
เห็นน้ำมันมีเงินผุดตัว
โอ้ยเนาะมันไปเบิดแล้วเต้ยอย่างน้อยนั่นน่ะเต้ยเนี่ย
สิบนิ้วประนมและก้มกราบไว้ก่อนหนูวัชรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มัน เออเอา
มึงอย่าหยุดนะ
เออ เดี๋ยว เอา ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ เศร้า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 โอ้ยเนาะมันดีดน้ำใช่ดีอีเคคือจังไหน
อ่าตำรวจคะตรวจเยี่ยวหลังหันแล้วค่ะ
<laughs>
กูเริ่มว่ากูเริ่มว่าไว้ใจแล้วสุหาเคียงเนี่ย
โอ้ยเอาสิซะไม่ต้องเตยไม่ต้องลองดอก
คอยรู้แล้วว่ามันเป็นอย่าง
เป็นน้ำอย่าง
มันวิ่นคนมาเข่าห้องน้ำ
เป็นอย่างก็วางสัน
เข่ากับว่าเข่าซื่อๆ
เป็นอย่างอ่ะ
ไม่แง่หนึ่งห่อเข่ามารับไปกินจะมาแขนโจงเหมือด
<laughs> เพราะเขามารับอยู่ใส่
เอ้าหลังขั้วเขาน่ะเดี๋ยวเนาะ
เอาตี
เออ
ว่าสร้างมาแท้
กินเพราะอิ่มบ่ได้ว่าดอกค่ะ
อย่างอ่ะ
อันนี้ห่อไปกว่าที่ไปขายมืออื่นเศร้า
<laughs> โอ้ยเนาะบัว
ย่านเขาเห็นทั้งงวกหน้างวกหลังกูเด้อ
นักร้องมาหลายมึงมือเนี่ยนะ
นักร้องหลาย
เออเหมือนเวลาตัวแล้วอย่าไปสะเกิน
เอ้าเหรียญต่อจังน้อยบ่ได้ติค่ะ
บอเหมือนเวลาตัวแล้วนักร้องหลายหลายมือเนี่ย
เอาค่ะค่ะ
มามาละนักร้องสาวท่านต่อไปเชิญเลยค่ะ